โรคสมองพิการมีความรุนแรงและมีปัญหาร่วมที่หลากหลาย การฟื้นฟูจึงประกอบด้วยแพทย์เวชศาสตร์ฟื้นฟู กุมารแพทย์ และแพทย์จากหลากหลายสาขา รวมทั้งนักบำบัดสหสาขาวิชาชีพ เช่น นักกายภาพบำบัด นักกิจกรรมบำบัด กายอุปกรณ์ นักสังคมสงเคราะห์ นักจิตวิทยา เป็นต้น แต่ใครเหมาะสมกับการรักษาแบบใด ทำเมื่อใด และเลือกอย่างไร จึงเป็นที่มาของการรักษาฟื้นฟูแบบมุ่งเป้า หรือ goal directed therapy การรักษาฟื้นฟูแบบมุ่งเป้า เป็นการร่วมกันตั้งเป้าหมายที่เกิดจากการประชุมทีมร่วมกันระหว่างแพทย์ นักบำบัด ผู้ปกครองและผู้ป่วย โดยใช้หลัก SMART Goal คือเป้าหมายจะต้องมีความเฉพาะเจาะจง สามารถวัดผลได้ สำเร็จได้จริง และมีระยะเวลากำหนดที่ชัดเจน เพื่อเลือกวิธีการรักษาที่มุ่งเน้นให้ผู้ป่วยบรรลุเป้าหมายที่ตั้งไว้
ก็ให้กินได้ เดินได้แล้วก็ พูดกับคนแบบสื่อสารกับคนอื่นได้มีโอกาสน่าจะเดินได้ บางทีวันหนึ่งน้องเข้าสองห้องเนี้ย ก็ต้องรีบแข่งกับเวลา เพราะว่า เดี๋ยวมันเวลามันไม่ได้กันอ่ะเราก็ต้องมารีบเร่งมากับให้รีบมากับมาให้ตรงเวลาที่หมอนัด ถ้าผิดคิวหน่อยมันก็จะพลาด ถ้าเกิดเราไม่ได้มาโรงพยาบาลแล้วก็เอาสมุดการบ้านขึ้นมาดูถือว่าทำตามที่ครูเขา สอนไปว่าต้องทำอย่างนี้อย่างนี้ฝึกน้องให้ได้ถ้าน้องไม่มาโรงพยาบาลก็จะดูสมุดการบ้านของครูที่ให้มามีประโยชน์มากๆเลยมาเราก็จะไม่รู้อะไร และทำแบบไหนที่ว่าจะหลานจะดีได้แบบทุกวันนี้ ดีขึ้นมากๆเลยค่ะ แล้วน้องดูไปขนาดนี้แล้วอะ <laughs> จากโล1 ขีดเลี้ยงมาจนถึง20 กิโลนี่โอ้โหไม่ใช่น้อยถ้าไม่มีเขานี่บางทีเราก็เหมือนขาดอะไรไปนะคะเขาคือให้
ใกล้ชิดกับเรามาก
ใช่เขาถึงว่าเขาจะเดินไม่ได้แต่เราก็อยากเอาเขาเข้าสังคมบางทีเราไปไหนเนี่ยไม่อาย เขาแค่เดินไม่ได้แต่ว่าเวลาเขาให้บอกให้เขาทำอะไรนี่เขารู้เรื่องหมดนะ เขา พูดอะไรเขาก็บางครั้งเขารู้เรื่อง
ผลการวิจัยเปรียบเทียบการรักษาฟื้นฟูแบบมุ่งเป้ากับวิธีดั้งเดิม พบว่าการรักษาฟื้นฟูทั้งสองวิธีช่วยให้เด็กสมองพิการดีขึ้น ทางด้านพัฒนาการกล้ามเนื้อมัดใหญ่ คุณภาพชีวิต และความรู้สึกเป็นภาระของผู้ดูแลลดลง ในส่วนของกลุ่มที่ได้รับการรักษาฟื้นฟูแบบมุ่งเป้าที่ได้ผลดีกว่าคือ พัฒนาการของกล้ามเนื้อมัดใหญ่และคุณภาพชีวิตเพิ่มขึ้นมากกว่า และผู้ปกครองร่วมมือในการฝึกเด็กสมองพิการที่บ้านร่วมด้วยมากกว่า ซึ่งปัจจุบันได้นำการรักษาฟื้นฟูแบบมุ่งเป้า ขยายผลนำไปใช้ในโรงพยาบาลศิริราช และศูนย์การแพทย์กาญจนาภิเษกอีกด้วย ความสำเร็จของการรักษาฟื้นฟูแบบมุ่งเป้า เกิดขึ้นได้เพราะความร่วมมือของบุคลากรที่มีทักษะหลากหลาย ผู้รักษามีอุดมการณ์เดียวกัน คือมุ่งประโยชน์ของผู้ป่วย ผ่านการประชุมร่วมกันทั้งทีมผู้รักษา ผู้ป่วยและครอบครัว เพื่อตั้งเป้าหมายที่เหมาะสมกับผู้ป่วยแต่ละราย ทั้งยังมีการเสริมพลังให้ครอบครัวมีส่วนร่วมในการรักษาอีกด้วย และที่ขาดไม่ได้เลยคือการสนับสนุนจากคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดล